สวัสดีครับ ผมนายกุลทัต เงินแจ่ม รหัส ศูนย์สองสอง สอฟสองทับสองครับ จุดมุ่งหมายของนันทนาการ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพของบุคคล การทำกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมทั้งร่างกายและจิตใจให้แข็งแรง มีความสมดุล เช่น การออกกำลังกาย เล่นกีฬา ทำงานอดิเรก เพื่อคลายเครียดในชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่ทำเพื่อพักผ่อนจิตใจ ลดความวิตกกังวล และพักสมองจากความเหนื่อยล้าหรือความกดดัน เช่น ฟังเพลง ดูหนัง เดินเล่น หรือทำงานอดิเรกต่างๆ เพื่อให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวัน การทำกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานและความพึงพอใจ ช่วยเติมเต็มความสุขในชีวิตประจำวัน เช่น การเล่นเกม พบปะเพื่อนฝูง ทำงานอดิเรก หรือท่องเที่ยว เพื่อให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในครอบครัว กิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพิ่มความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจระหว่างกัน เช่น การเล่นเกมด้วยกัน ทำอาหารร่วมกัน ไปเที่ยว หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยกัน เพื่อพัฒนาส่งเสริมการเป็นพลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตย กิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้บุคคลมีจิตสำนึกที่ดี รู้จักความรับผิดชอบ เคารพสิทธิและความคิดเห็นของผู้อื่น รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือและการมีส่วนร่วมในชุมชน เช่น การทำงานอาสาสมัคร กิจกรรมกลุ่ม หรือการเรียนรู้ผ่านการเล่นเกม เพื่อส่งเสริมความเป็นมนุษย์ กิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างคุณค่าและความเป็นมนุษย์ เช่น ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจในความหลากหลายของเพื่อนมนุษย์